คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนล คลิปนี้แอดก็มีแนวทางเสี่ยงโชคงวด 16 พฤษภาคม 2564 มาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับก็มาจากสำนัก @มานพเป็นข้อมูลล่างครับ สำนักนาทีทองเป็นชุด2ตัวสำนักพี่ใหญ่เป็นชุดเด่น สำนักยุคทับทิมทองแรงรวยเป็นชุดเต็มบนล่างเลยครับ เรามาดูสำนักแรกกันก่อนครับท่านผู้ชมครับ มากันแล้วครับสำนักแรกก็เป็นสำนักนาทีทอง 16/5/64 ก็ให้ข้อมูลบนล่างมาครับให้เลขวิ่งเลข1เลข5เลข0ชุด2ตัว12 52 02 16 56 06 19 59 09ครับ เลข1เลข5เลข0เลขวิ่งถูกวางไว้ที่หลัก10นะครับท่านผู้ชมเป็นข้อมูลบนล่างเลยครับชอบชุดไหนก็จัดวางได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลนาทีทองครับสำนักต่อมาครับก็เป็นสำนัก @มานพคัมภีร์เทวดาก็ให้ข้อมูลล่างมาครับเป็นชุด2ตัวได้แก่03 93 63 67ให้มาเน้นๆเลยครับแค่4ชุดเท่านั้นนะครับกลับหน้ากลับหลังกันได้เลยนะครับเป็นข้อมูลล่าง @มานพครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ สำนักต่อมาครับก็เป็นสำนัก ยุคทับทิมทองแรงรวย เด็ดเด่นฟ้าดินชุด2ตัวเฮงงวด 16 พฤษภาคม 2564 ก็ให้ข้อมูลบนล่างมาครับให้เลขวิ่งเลข2เลข9เลข4เลข5เลข8ให้เลข2เป็นเลขเด่นครับชุด2ตัวให้82เป็นชุดเด่นครับชุด3ตัวด้านล่าง4 8 2 4 9 2 9 8 5 8 5 2 8 5 4 5 9 4ชุด2ตัว92 94 52 54 85 48 59ครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ สำนักต่อมาครับท่านผู้ชมก็เป็นสำนักดังเป็นของสำนักพี่ใหญ่ครับงวดที่ผ่านมาก็ให้เลขเด่น2ก็วิ่งเข้าไปที่ท้าย3ตัวรางวัลที่1ที่ 272 ครับ งวด 16 พฤษภาคม 64 พี่ใหญ่ให้เลขเด่นเลข 2 มาอีกเช่นกันครับ และชุด 2 ตัวให้ 27 28 728 ครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลพี่ใหญ่ครับ และแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม โชคดีมีชัยในวันที่ 16 พฤษภาคม 64 ทุกท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับ ขอบคุณครับ